สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้า สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ คุณผู้ชมครับ แบงค์ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ ณ ขณะนี้ แบงค์ใบนี้เป็นแบงค์ 20 ร.9 รุ่นเก่าครับ ปัจจุบันนี้ใบนี้หายากมากๆเลยนะครับ ถ้าคุณผู้ชมดูปุ๊บนะ จะเห็นว่ามี ร.8 พระองค์ท่านยืนอยู่ตรงนี้ครับ สำหรับใบนี้นะ สำหรับใบนี้นะ ผมเอ่ยชื่อว่า อัลบีโต ชาวญี่ปุ่น ผมรับซื้อใบละ 270,000 บาทครับ คุณผู้ชมครับ ใครมีแบงค์ 20 ร.9 ใบนี้ และมีทั้งหมดกี่ใบ บอกให้ผมทราบใต้คลิป บอกตอนนี้เลยครับ คุณผู้ชมฮะ มาดูเหรียญกันก่อนนะครับ เหรียญที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ ณ ขณะนี้นะ เหรียญทางซ้ายมือเป็นเหรียญ 5 บาท สีขาว ร.9 รับซื้อเหรียญละ 99,500 บาท เหรียญทางขวามือเป็นเหรียญ 2 บาท สีเหลือง ร.9 รับซื้อเหรียญละ 47,800 บาทครับ มาดูรายละเอียดทีละเหรียญเลยเนาะ เหรียญแรกเป็นเหรียญนี้ก่อนนะ เหรียญนี้เป็นเหรียญ 2 บาท สีเหลือง ร.9 รุ่นเก่า ย้ำนะ เหรียญนี้รับซื้อเหรียญละ 47,800 บาท รายละเอียดล่ะ คนที่อยู่ตรงกลางเป็น ร.9 หันไปทางซ้ายมือนะ ตัวหนังสือเขียนคำว่าภูมิพลอดุลยเดชนะ ตัวหนังสือเขียนคำว่ารัชกาลที่ 9 นี่คือด้านแรก ด้านที่สองล่ะ มีเลข 2 เป็นตัวไทย ตัวหนังสือคำว่าบาท เลข 2 อาราบิก ตรงกลางรูปราชวังครับ ข้างบนเขียนคำว่าประเทศไทยครับ พอพานจุด สอศาลาจุดนะ 2,000 2556คุณผู้ชมฮะนะ สังเกตที่ปีพศนะว่าเป็นปีพศ 2556ผมเอ่ยชื่อว่า เอลบีโต ชาวญี่ปุ่น ผมรับซื้อเหรียญละ 47,800 บาทครับ อ่ะย้ำกันอีกทีนึงนะ ถ้าดูที่ปีพศเนี่ยเป็นพพานจุดสสระจุด 2556 นะ รับซื้อเหรียญละ 47,800 บาทครับ ใครมีเหรียญ2 บาทสีเหลืองเหรียญนี้มีทั้งหมดกี่เหรียญบอกให้ผมทราบใต้คลิปบอกตอนนี้เลยครับ อ่ะต่อด้วยเหรียญนี้นะ เหรียญนี้เป็นเหรียญ5 บาทสีขาวหล่อเก้ารุ่นเก่า ย้ำราคานะสำหรับเหรียญนี้ ผมเอ่ยชื่อว่าเอลบีโต ชาวญี่ปุ่น ผมรับซื้อเหรียญละ 99,500 บาทครับ รายละเอียดล่ะ คนที่อยู่ตรงกลางนะ คนที่อยู่ตรงกลางเป็นรูปรอเก้าหันไปทางซ้ายมือนะ ตัวหนังสือเขียนคำว่าภูมิพล อดุลยเดชนะ ตัวหนังสือเขียนคำว่ารัชกาลที่ 9อ่ะนี่คือด้านแรก ด้านที่สองล่ะ ข้างล่างมีเลข 5เป็นตัวไทยตัวหนังสือคำว่าบาทเลข 5 อาราบิกตรงกลางรูปพระราชวังครับ ข้างบนตัวหนังสือเขียนคำว่าประเทศไทยนะ พอพานจุดสอสระจุดนะ 2554 นะคุณผู้ชมฮะ เป็นพอพานจุดสอสระจุด 2554 ครับ อ่ะใครมีเหรียญ5 บาทสีขาวเหรียญนี้ และมีทั้งหมดกี่เหรียญ บอกให้ผมทราบใต้คลิป บอกตอนนี้เลยครับ อ่ะคุณผู้ชมฮะ ต่อด้วยใบนี้นะ แบงค์ใบนี้เป็นแบงค์20หล่อเก้ารุ่นเก่าคุณผู้ชมฮะ ใบนี้เนี่ยถ้าคุณผู้ชมพลิกไปดูด้านที่สองฮะคุณผู้ชมดูตรงนี้นะ มีตัวหนังสือเขียนคำว่าด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้ครับเห็นไหม ใบนี้เนี่ยสำหรับใบนี้นะ ใบนี้รับซื้อใบละ 60,000 บาทนะ ใบนี้ผมรับซื้อใบละ 60,000 บาทใบนี้ดูง่ายๆเลยนะ ด้านแรกเป็นรูปรอ9ด้านแรกเป็นรูปรอ9พลิกไปดูอันที่2ครับตรงนี้เนี่ยมีตัวหนังสือเขียนคำว่าด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอ่านหาที่สุดไม่ได้ อ่ะดูแค่นี้ครับรับซื้อใบละ 60,000 บาทครับ ใครมีแบงค์20รุ่นด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอ่านหาที่สุดไม่ได้นะ ใครมีรุ่นนี้อยู่นะและมีทั้งหมดกี่ใบ บอกแค่ผมทราบใต้คลิปบอกตอนนี้เลยครับ ย้ำนะใครมีใบนี้ผมรับซื้อใบละ 60,000 บาทนะใบนี้เนี่ยไม่ต้องดูยากดูกันง่ายๆนะ ใบนี้ดูกันง่ายๆด้านแรกเปลี่ยนรูปรอ9และด้านที่2เนี่ยมีตัวหนังสือเขียนคำว่าด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอ่านหาที่สุดไม่ได้ดูแค่นี้คุณผู้ชมฮะดูแค่นี้ครับรับซื้อใบละ 60,000 บาทนะดังนั้นใครมีแบงค์20แล้วก็มีตัวหนังสือเขียนคำว่าด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอ่านหาที่สุดไม่ได้บ้างนะใครมีใบนี้มีทั้งหมดกี่ใบบอกแค่ผมทราบใต้คลิปบอกตอนนี้เลยครับ อ่ะต่อด้วยใบนี้นะ ใบนี้เนี่ยมีหล่อแปะพระองค์ท่านยืนอยู่นะ ย้ำราคานะใบนี้รับซื้อใบละ 270,000 บาทนะ ใบนี้รับซื้อใบละ 270,000 บาทมีหล่อแปะพระองค์ท่านยืนอยู่ตรงนี้นะ ใครจะขายราคานี้กับผมเนี่ยจะต้องมีรายละเอียดตรงตามทั้งสองด้านและตรงตามที่จุดจึงจะขายได้นะอ่ะไปดูรายละเอียดพร้อมๆกันเลยเนาะ รายละเอียดจุดแรกครับ ในวงกลมมีตัวเลข20 บาทอาราบิกกับด้านอยู่ครับ พยาครุฑเป็นสีเขียวปีกซ้ายปีกขวาผางเป็นสีส้มตรงนี้เป็นรูปสภานะ ตรงนี้เป็นรูปรอแปดนะมือซ้ายถือถุงมือมือขวาถือกระบี่นะตัวเลข20 บาทเป็นตัวไทยนะรูปดอกไม้1 จุด 2 จุด 3 จุด 4 จุดนะ ลายไทยเป็นสีฟ้าฮะ รอ8นำหน้ารอ9ตำหลังนะ ตัวเลข20 บาทเป็นอาราบิกนะ รูปวงกลมนี่เป็น2ขีดนะมีพระพุทธรูปอยู่ข้างในนะมีรูปทางซ้ายรูปทางขวาลายไทยทางซ้ายลายไทยทางขวานะเห็นไหมนี่คือด้านแรก ด้านที่2ล่ะ ด้านที่2อะตัวเลข20 บาทเป็นอาราบิกนะ ตรงนี้เป็นรูปนายหลวงร9อ่ะตรงนี้สำคัญมากคุณผู้ชมฮะ เลข2กับตัว B ฮะ ใครจะเอาใบนี้มาขายกับผมเนี่ยจะต้องมีเลข2กับตัว B จะต้องมีครบทั้งหมด2ตัวจึงจะขายได้นะ ตัวเลข 20 บาทเป็นตัวไทยครับ ในวงกลมตัวเลข 20 บาทอาราบิกตัวหนังสือ 20 บาทตัวหนังสือรัฐบาลไทยฮะ พยาครุฑเป็นสีน้ำเงินปีกซ้ายเป็นเขียวปีกขวาเป็นส้มตรงนี้แหละคุณผู้ชมดูฮะ เลข 2 กับคอควายครับ ใครจะเอาแบงค์20ใบนี้มาขายกับผมเนี่ยจะต้องมีเลข 2 กับคอควายจะต้องมีครบทั้งหมด2ตัวจึงจะขายได้นะฮะ คุณผู้ชมฮะ และนี่คือรายละเอียดทั้งหมดของแบงค์20ใบนี้ครับ ย้ำนะสำหรับใบนี้ผมเอจิวะเอบิโต ชาวญี่ปุ่น ผมรับซื้อใบละ 270,000 บาทครับ ใครมีแบงค์20รอ9รุ่นรอ8ใบนี้ และมีทั้งหมดกี่ใบ บอกให้ผมทราบใต้คลิปบอกตอนนี้เลยครับ